สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะ กำลังรอขึ้นเครื่องนะคะ เดินทางไป เวียดนามค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวดานังแล้วก็บานาฮิลไปฮอยอันนะคะ แล้วก็จะไปนั่งเรือกระด้งด้วยนะคะ ก็ทริปนี้จะสนุกขนาดไหนและ จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถึงเวียดนามแล้วนะคะ We are arrived in Vietnam with <laughs> my mate, <laughs> my lovely husband. Yeah.
Cabin crew disarm door.
Cloudy today. ตอนนี้เราก็ถึง จุดตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะคะ ถึงตม.แล้ว แล้วก็จะผ่านตม.ก่อน แล้วก็จะว่าจะเรียก Grab ไปโรงแรมนะคะ ตอนนี้เป็นใช้ Grab นะคะ ถ้ามาที่เวียดนามก็สะดวกดี Grab ก็ใช้แบบที่อยู่ที่ไทยเลยก็ เป็นแอปเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวต่อคิว ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่โรงแรมกันนะคะ คนขับ Grab มาหามาถึงแล้วนะคะ ค่า Grab นะคะประมาณ 94,000 ดองนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 138 บาท นิดๆนะคะ ฮัลโหล อันนี้คือ <laughs> นี่คือ เรามาถึงห้องพักแล้วนะคะ ก็คือแบบว่าเดินหาโรงแรมไปกลับอยู่ สองรอบ เพราะว่าตอนแรกมาถูกแล้ว แต่ที่ล็อบบี้บอกว่า ไม่มี booking number นี้นะคะ แต่เขาไม่ได้เช็คชื่อ คือถ้าใครที่จะมาที่นี่เนาะก็ต้อง แชร์ประสบการณ์ก็คือเช็คให้เขาอะเช็คดีๆนิดนึง แล้วเขาก็แบบว่า บอกให้ไปอีกโรงแรมหนึ่งซึ่งเป็นสาขา2ของเขานะคะ ซึ่งตรงนั้นก็ไม่มีแล้วเราก็เดินลากกระเป๋ากัน <laughs> แต่ว่าโรงแรมก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ สวยอยู่เป็นเจ้าหญิงมากๆเลย สวยอยู่นะ นี่นะคะ นี่อันนี้นะคะ เตียงก็นุ่มมากนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ห้องนะคะก็อยู่ราคาอยู่ที่ 700อ่ะ7 749 บาทจุด39ประมาณ750 บาทไทยนะคะ แล้วก็ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ เป็นเงินดองก็อยู่ประมาณ 510,000 ดอง นะคะแต่ว่าห้องน้ำก็จะเห็นกันแบบนี้นะคะ <laughs> ส่องเห็นห้องค่ะ ตอนนี้เราก็จะออกไป กินข้าวข้างนอกนะคะ สำนึกรักบ้านเกิดเห็นไหมคะ ร้านอาหารไทย วี อันนี้เรามากินข้าวเย็นกันนะคะ ที่ มีฟรีน้ำแข็งให้นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่มี station เหมือนอยู่ประเทศเราอยู่ที่ไทยหรือว่าที่อื่น เขาก็จะตั้งข้างๆถังขยะ <laughs> เราเป็นฟรีแล้วใครก็ หยิบไปใส่แก้วตัวเองก็ได้เลยนะคะ เออ แปลกดี ก็จะซี่โครง อันนี้นะคะจะเป็นเหมือนแป้งเวียดนามแต่ที่ไทยมันจะเป็นแป้งแช่น้ำแล้วเป็นเหนียวๆเนาะอยู่นี่ก็จะเป็นแป้งแห้งๆแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะกินกับผัก แล้วก็มีน้ำจิ้ม ก็มีสลัดอะไรสักอย่างเหมือนยำอะไรระยำสลัดมา เดี๋ยวลองมากินดูว่าจะอร่อยไหมนะคะ เนี่ย แหนมเนืองของแท้นะคะ เราจะ ตักใส่แบบนี้นะคะ เอาหมูใส่ แตงเอามะม่วง แล้วผัก ใส่แล้วก็ ห่อแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็ จุ่มโอเค point to me หมอ Can see me now? อร่อย I will see how much in Thai. That's a very big. I don't know what is this.
Trai ơi, chị gái đẹp ơi, thằng thương vô đây chồng dành.
ค่ะสำหรับ ที่พักที่เรามาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ สะดวกมากนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะมาพักที่นี่ก็เชิญได้เลยนะคะ ก็คือจะมี ใกล้ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีร้านอาหาร ร้านนวด แล้วก็หาของกินง่าย มีร้านอาหาร ร้านเหล้า <laughs> ร้านอะไรที่ถ้าชอบอะเนาะ ก็เยอะเลย ก็คือเดินไปหน้าโรงแรมนี่คือมีหมดเลยค่ะ ก็สะดวกมากๆกับราคา 750 บาท ฉันว่าคุ้มมากค่ะ กับห้องสภาพแบบนี้นะคะ คือ ถ้าที่ไทยถ้าคุณภาพนี้น่าจะไม่ได้นะคะ ก็จะได้อีกหลักแบบสภาพหนึ่งเนาะ ก็แนะนำค่ะ ห้องสวยสะอาดนะคะ แต่ว่า ก็เช็คดีๆแล้วกันถ้า book มากับBooking นะหรือ Agoda นะคะ บางทีเลข Booking ไม่ตรง ก็ให้เขาเช็คชื่อ จะได้ไม่ต้องเดิน หาโรงแรมงง <laughs> เหมือนทางนี้นะคะ วันนี้ ขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปที่บาน่าฮิลกันนะคะ ไปดูว่าจะสวยขนาดไหน วันนี้ขอตัวไปนอนแล้วอ้อแล้วก็วันนี้นะคะ เราก็ไปกินข้าวเย็นนะคะ ก็หมดไปประมาณ 640,000 กว่าบาทนะคะ เอาไม่ใช่ 640,000 กว่าดองนะคะ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 640 บาท ก็ถือว่าโอเคนะคะ ราคาใช้ได้เลย แล้วก็ อาหารก็อร่อยนะ เป็นอาหาร ท้องถิ่นนะคะ ก็ แนะนำอยู่ใกล้ๆโรงแรมเลยนะคะ มีทุกอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะคะ สวยมาก ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไร แค่ไม้แขวน แล้วก็มีตู้เซฟด้วยนะคะ นี่ ส่วนปลั๊กเสียบที่นี่เป็นปลั๊กเหมือนที่ประเทศไทยเลยนะคะ ถ้าอันนั้นไม่ต้องเอาพวก travel plug มาก็ได้ เพราะว่าเหมือนกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็จะนั่งแท็กซี่ไปที่ บาน่าฮิลกันนะคะ ที่เมอร์เคียวนะคะ ที่โรงแรมเมอร์เคียว เราจะพักที่นั่นหนึ่งคืนบนบาน่าฮิลนะคะ ก็วันนี้เราได้มีแท็กซี่นะคะ จากพี่แก๊ปเมื่อวานที่เราติดต่อไว้นะคะ แต่ว่าก็อยู่ราวๆนี้แหละ ราคาประมาณ 350,000 ดองนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 500 เนาะ 500 นิดๆประมาณนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ rate เนาะ ค่ะ ก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 56 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิว แม่น้ำนะคะ ก็จะเป็นทะเลของเขานะคะ นี่เราขึ้นสะพานอะไรก็ไม่รู้ ทางนั้นจะเป็นสะพานมังกรนะคะ มองเห็นไกลๆเมื่อวานเราผ่านสะพานมังกรนะคะ แต่วันนี้ เราอยู่ฝั่งตรงข้าม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ชีวิตวิถีชีวิตของเวียดนามนะคะ ก็คล้ายเหมือนไทยเลยเนาะเหมือนกรุงเทพก็วุ่นวายนะคะตอนเช้า นี่ ก็จะวุ่นวายเช้าเช้าเหมือนที่บ้านเราเลย เหมือนประเทศไทยเลย นี่เสียงแตรก็คือเป็นเรื่องปกตินะคะที่จะมีการเปิด บีบใส่กันแบบนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องทักทายนะคะไม่ใช่แบบหยาบคายก็ได้ เป็นการ บีบเตือนกันนะคะ เหมือนการคุยกันด้วยแตรประมาณนั้น สภาพการจราจรที่วุ่นวายพายเข่งมากนะคะ นี่ และเสียงแตร นี่วันนี้เราก็จะมาแลกเงินนะคะที่ร้านทองนะคะที่แท็กซี่เขาพาเรามาแลกเงินที่ ร้านทองนะคะเขาบอกว่าเรทมันจะดีกว่า นะจริงๆแล้วเราแลกมาจากที่ไทยแล้วนะคะแต่น่าจะไม่พอก็เลยมาแลกเพิ่มนะคะอันนี้มาเช้าเกิน มา7 โมงพี่เขายังไม่เปิดร้านดีเลยนะคะก็เลยต้องยืนรอหน่อยนะคะเดี๋ยวมา นี่นะคะหลังจากที่เราไปแลกเงินมาแล้วนะคะจะบอกว่ามาแลกที่ร้านทองนะคะจะ ได้เรทดีกว่าที่ประเทศไทยนะคะเรทดีกว่าในแอปที่เปิดดูอีกนะคะนี่นะคะก็ไปแลกเพิ่มมานะคะแค่ 4,000 นะคะ 4,000 ไทยบาทนะคะก็ได้มาประมาณ2.8 ล้าน นะ2.8 ล้าน ก็ถือว่าเรทดีกว่าไทยมากๆเลยนะคะแลกจากไทยมานี่ ได้ไม่เยอะนะคะก็แนะนำนะคะให้มาแลกนี่กลายเป็นคนรวยขึ้นมาทันทีนะคะมีเงินหลายล้านมากนะคะ <laughs> อันนี้เพิ่มมาจากที่มีอยู่แล้วนะคะ ตื่นตั้งแต่6โมงนะ6โมงเช้าเพื่อที่จะเดินทางไปเมอร์เคียวบานาฮิลนะคะ ไปขึ้นกระเช้ากะว่าให้ไปขึ้นกระเช้าได้รอบ8โมงนะรอบเช้าสุด ก็ไม่ได้เช้าสุดแต่ว่า กระเช้าที่โรงแรมนะคะ จะมารับตอน เริ่มต้นตั้งแต่8โมงนะคะ8โมงเช้าถึง5โมงครึ่งนะคะ ก็อยากใช้เวลาอยู่บนบานาฮิลเยอะ เยอะขึ้นนะคะ ก็เลย พากันไปแต่เช้าจะได้คุ้ม เพราะว่า <laughs> จะนอนอยู่นั่นแค่คืนเดียวนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปที่ฮอยอันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเช็คอินที่โรงแรมเมอร์เคียวนะคะ เราจะพักบนเขาหนึ่งคืนนะคะ อันนี้ก็คือตรงล็อบบี้โรงแรมนะคะ จุดที่เราจะขึ้น cable car หรือว่า รถกระเช้านะคะ ไปข้างบน เขาจะให้เรามาเช็คอินข้างล่างก่อนนะคะ ชั้นหนึ่ง <coughs> นะคะ แล้วก็ เราเช็คอินที่นี่เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นรถกระเช้านะคะ นี่คือวิวรอบๆโรงแรมนะคะ โรงแรมจะอยู่บนเขา เดี๋ยวเราจะนั่งรถนะคะขึ้นไป บนเขา อันนี้เป็นตั๋วขึ้นบานาฮิลนะคะ แล้วก็ ที่โรงแรม อันนี้เขาน่าจะพาเราไปชมด้านล่าง เมอร์เคียว ฮัลโหลป๊าป๊า บรรยากาศ ชั้นล่างภายในโรงแรมนะคะ ก็คือเราจะมาขึ้นรถกระเช้าอีกที่หนึ่งคือด้านล่าง เพราะว่าด้านบนเขาเปิด9โมงนะคะ ที่เรามาเช้า เขาก็เลยต้องมาขึ้นที่นี่นะคะ ขึ้นด้านล่างก็จะเป็น นี่ ที่ขึ้นรถ นี่ก็ถือว่ามาเดินเที่ยวนะคะ มาเช้าคือ อารมณ์ของเรา Golden Bridge นี่ดูมีเรืออยู่ข้างบนหัวเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเรือที่อยู่บนหัว ยังไงก่อน นี่ cable car นะคะ เราจะมาขึ้น cable car แล้ว ตอนนี้เรากำลังจะ take off แล้วนะคะ cable car นี่ เราจะขึ้นรถกระเช้า นี่ เราก็อยู่บนวิวแล้วนะคะวิวไหมสวยจังเลยนี่ อันนี้รถเปล่า
Chào mừng quý khách và các bạn nhỏ đã đến với Sun World Bà Nà Hills và Sun Group và chính thức đi vào hoạt động từ năm 2009. Sun World Bà Nà Hills
นี่
là niềm tự hào và là biểu tượng của du lịch Việt, được World Travel Awards
สวยไหม สวยเนาะ
trao tặng danh hiệu công viên chủ đề hàng đầu châu Á. Quý khách đang trên hệ thống cáp treo hàng đầu thế giới do hãng cáp treo Draper Mayer chế tạo. Từ đây, giữa chốn tiền cảnh, cùng chinh phục đỉnh núi Chúa cao 1.487 m,
วิวน้ำสวย มากเลย
trải nghiệm khí hậu bốn mùa trong một ngày và ghi nhớ những điểm đến không thể bỏ qua sau đây.
เห็นไหมคะ
Tọa lạc tại vùng đất khổng lồ là cây cầu vàng, hiện tượng toàn cầu của du lịch Việt, cây cầu du lịch biểu tượng hàng đầu thế giới với đôi bàn tay vươn ra từ vách núi.
Cable car ก็จะมีสองฝั่งนะ คะ
Tại vương quốc mặt trời rộng lớn náo nhiệt,
จะมีฝั่ง มีสามเลย
được bỏ lỡ check-in tại
is three
Làng Pháp, ngôi làng trong mây với các tòa lâu đài mang đặc trưng kiến trúc Gothic.
four five yeah มีตั้งห้าสายนะคะ
Tháp thần mặt trời,
นี่
cuộc hạnh ngộ của các bảo vật La Mã trên đỉnh núi Chúa.
ว้าว
Quảng trường hội chợ náo nhiệt với các trò chơi lôi cuốn, hay khu vui chơi trong nhà
นี่เรา จะขึ้นไปโรงแรมกันนะคะ
Park
นี่
cùng bốn đường trượt xoắn ốc mặt trời đầy phấn khích.
บัส โดย นั่งรถกระเช้า
Khác với những trải nghiệm hội hè, vương quốc mặt trăng bí ẩn và chứa đựng đầy bất ngờ. Để ghé thăm lâu đài mặt trăng,
รถ กระเช้าที่นี่นะคะก็ คือเรา
trải nghiệm các rạp phim với công nghệ hàng đầu thế giới.
ซื้อขึ้นมาอยู่ในราคาประมาณ
Để tiếp tục hành trình, cùng nạp năng lượng với hệ thống hơn 20 nhà hàng, điểm bán,
1,800 กว่า บาทนะคะสองคนนะคะ
phục vụ buffet Á Âu,
ไม่รวมอาหารไม่รวม อะไร คือจะมีแบบรวม
buffet lẩu chuẩn vị,
อาหารด้วย
cùng nhiều lựa chọn đến từ tinh hoa các nền ẩm thực thế giới như
นะคะ แต่ว่าอัน นี้เราคือเรา book มา กับ hotel แล้วก็ได้
Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan,
ราคาลดลงมาด้วยนะคะ
Italia, Nga.
แต่ว่าไม่ได้รวมอาหาร เดี๋ยวเราไปซื้อ อาหารข้างบน
Lãng mạn nhất thế giới, Mercure Đà Nẵng Grand Village Bà Nà Hills, gần 500 phòng.
นะคะก็จะตั้งเสาเคเบิลอยู่บนก้อนหินเลยอ่ะ นี่นะคะ คือวิวสวยมาก วันนี้อากาศค่อนข้างดีแล้วก็สูง
French Village Resort, offering a unique experience for those to welcome and serve. We wish you an unforgettable experience at Sun World Bana Hills.
Oh, look, there you go.
Sun World Bana Hill นะคะ นี่จะบอกว่าเขามีถุงให้อ้วกใส่ด้วยนะคะ If someone busy <laughs> and you want to vomit, you can <laughs> ถุงอ้วกนะคะ นี่ โอ้นานอยู่นะ เห็นมองเห็นไหมคะ จะมีนั่งตั้ง5-6สายน่ะ cable car นะคะ ก็จะวิ่งกลับไปกลับมา ว้าว Hello my kid.